สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลิน show ทุกคู่ทุกคนครับ มื้อนี้พบกับช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้เราก็กำลังเตรียมของครับ เอาของขึ้นรถ เตรียมออกเดินทางครับ มื้อนี้มารับลูกๆครับ แดนเซอร์ของสาวน้อยลำเพลิน show ครับ ที่เดินทางไปทำการแสดงอยู่ชัยภูมิครับ เป็นงานแรกครับ เปิดงานแรกอยู่ชัยภูมิครับพี่น้อง ก็กำลังเตรียมความพร้อมครับตอนนี้ ลูกๆเพิ่นกำลังเตรียมตัวครับ พากันเอาของขึ้น ขนของขึ้นรถมา รถบัสมีทั้งเบิดสามคันนะครับ ส่วนคันนี้ครับ เอามาออกงานก่อนครับ อีกคันหนึ่งกำลังเฮ็ดสีให้เป็นสีขาวเบิดคันครับ ก็เลยเอาคันนี้ออกมาก่อนครับ ประมาณ 15 มื้อครับ ยิ้มเปื่อยๆครับพี่น้อง คิดฮอดเพิ่นครับ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ญี่ปุ่นครับ พ่อลูก ใกล้แล้วล่ะครับพี่น้อง ใกล้จะเปิดวงใหญ่แล้วครับพี่น้อง 21 นี่แหละครับ นี่ก็เป็นโซเฟอร์เพิ่นครับ โซเฟอร์ใหม่ครับ โซเฟอร์ของสาวน้อยลำเพลิน show ครับ เปิดช่องไว้ให้ลูกๆครับ ให้บอกเพิ่นว่าใส่ช่องใดช่องใดแหน่ ช่องใดเป็นของคนครับ เก็บของไว้ครับ คันนี้คือได้ฟังละ3ช่อง อีก15มื้อครับคันนั้นแล้วเฮ็ดสีใหม่เฮ็ดให้เป็นสีขาวทั้งเบิดคันเบิดทั้งคัน เพื่อบางทีเพิ่นสิเอาสติกเกอร์มาติด
อยากวาง สวัสดีครับเจอพ่ออีกแล้ว ที่นี่ไปอยู่ได้ดูกันโอ้ยไปอยู่วงเดียวกันนะพี่น้อง
ฮะพออยู่วงหนึ่ง
เอ้า เอาดี
พออยู่วงหนึ่ง
เอ๊
เนี่ยโชเฟอร์ โชเฟอร์วงสองอยู่หน้ารถ
บอก
<laughs> อ๋อมีเขียนแล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับ โซเฟอร์สาวน้อยลำเพลิน
รับตัวใดรับตัวนี้บ่
show ครับ
รับตัวนี้รับกุญแจ
ดับตัวนี้ลงก่อน ถ้ามันบ่ดังก็มากดอีก
เอาขึ้น
กดลงนะพอบ่กดลงกดลงไว้เลยเพราะไฟตัวไว้น่ะมันสิเปิดไว้ตลอดแม่น
เนี่ย ต้องกดลงสิ
แม่นครับ
ตัวนี้
ไฟเบิดงานเข้าอีกเด้อ <laughs>
หม้อน้ำไปเติมดูบ่
หือ
หม้อน้ำไปเติมดู
หม้อน้ำเช็กตลอดห้ามหลุดห้ามลืม เพิ่นเฮ็ดมาใหม่แล้วล่ะแต่ว่าให้เช็กไว้ซื่อ
นี่เราสิเบิ่งหม้อน้ำ
แม่นครับ นี่ครับ โชเฟอร์ รถบัสสาวน้อยลำเพลิน show ครับ ที่สิ สู้กับเราในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนผมก็ ยังอยู่วงหนึ่งคือเก่าครับพี่น้องบ่ได้ไปไสครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝาก กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ มือใหม่ครับกำลังหัดทำช่องครับ แล้วสิ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่า แต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่มีหยังแหน่ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม